สวัสดีค่ะทุกคนแอลสุลิตานะคะ วันนี้ค่ะแอลพาทุกคนนะคะมากินอาหารที่เป็นร้านที่แอลอ่ะไปมาตั้งแต่ตอนเด็กๆ เมื่อก่อนร้านนี้นะคะเขาจะมีสาขาเดียวอยู่ที่สยามสแควร์ใครที่เป็นเด็กหยามเอ้ยต้องรู้จักร้านนี้กับร้านบ้านหญิงนั่นเองนะคะ วันนี้แอลจะพาทุกคนค่ะมากินเมนูวีแกนซึ่งตอนนี้มีแล้วอ่ามาเพิ่มเติมแล้วขอบคุณค่ะ อ่าใหญ่มากขอบคุณค่ะ ตอนนี้นะคะเมนูที่แอลสั่งมาครบแล้วนะคะ จริงๆอ่ะมันมีเมนูอันนี้ด้วยทุกคน มันมีเมนูเป็น เป็นเมนูแบบ ชานมอ่ะชานมแบบวีแกนอ่ะทุกคนอันเนี้ยมันดีมากเลยนะคะ แต่ว่าแอลอาจจะติดใจน้ำมะพร้าวที่นี่นะคะ ตั้งแต่เมื่อก่อนที่แอลกินตอนเด็กๆ อุ๊ยผ่านมาไม่กี่ปีเองนะคะ นั่นแหละน้ำมะพร้าวที่นี่คือดีมากลูกใหญ่มากทุกคน จริง ๆ มันมี signature อีกอันนึง ที่เขายังคงมีมาจนทุกวันนี้ ใครที่กินบ้านหญิงต้องรู้จักอ่ะ เจลลี่เงาะตอนนี้ยังมีอยู่เลยยังมีอยู่เลย แต่ว่าเดี๋ยวแอลดูก่อนว่าท้องแอลไหวไหมทุกคน อันนี้แอลกินคนเดียวไงนะคะ ประเด็นนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากอันแรกกันก่อน อันนี้เขาให้มะนาวนะคะ แล้วก็ เขาให้พริกน้ำปลามาด้วยนะคะ แต่ว่าแอลเป็นคนที่ไม่ค่อยจิ้มอะไรพวกนี้อยู่แล้ว แอลจะลองชิมแบบไม่บีบมะนาวก่อนละกันนะคะ ชิมข้าวก่อน อืม อืม อันนี้จะเป็น plant-based นะคะ มันเหมือนฟองเต้าหู้ทุกคน เพราะอันนี้เป็นวีแกนนะคะ อืม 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 อันนี้จะชื่อเมนูข้าวผัดอาซอนะคะ ข้าวผัดอาซอเจนะคะ จะมีคะน้าหมูกรอบซีอิ๊วดำแต่ว่าหมูกรอบเขาจะเป็นหมูกรอบเจ อืม ดีอ่ะ ร้านนี้นะคะ เมนูนี้แบบปกติก็มีนะ ใครอยากลองลองได้ ตอนนี้เอาบีบมะนาวไปแล้วค่ะ บีบมะนาวไปแล้ว เราก็จะมาคลุกนะคะ เยอะจริงๆ อันนี้คลุกให้ทุกคนเห็นนะ มันจานมันแบบ มันหลุมลงไปอ่ะทุกคน มันเรียกว่าแบบจะเป็นโบอยู่แล้ว จะเป็นชามอยู่แล้วอ่ะ <laughs> ที่สุริกินข้าวเป็นชามเหรอเนี่ย อันนี้เป็นผักคะน้าซึ่ง เขาใช้แบบกำลังดีอ่ะทุกคน ผักคะน้าถ้าเกิดว่ามันแก่เกินไปมันจะแข็งแล้วมันก็ขม อันนี้คืออ่อนอ่ะ รสชาติคือเด็ดดวงมาก อืม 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 ก็คือว่าถ้าเกิดยังไม่บีบมะนาว มันจะมีความเค็มหน่อยนึงจากแบบว่าซีอิ๊วดำ พอบีบมะนาวลงไปอ่ะ ทุกอย่างคือแบบ หืม มันเข้ากันมาก ความเปรี้ยวของมะนาวไม่ได้เปรี้ยวโดด แต่มันทำให้แบบไปคลุกเคล้ากับจานเนี้ย แล้วมันออกมาคือนัวทุกคน มันนัวแบบที่แบบดีมาก แล้วก็เมนูวีแกน ถ้าเกิดว่าทุกคนมาที่ร้านนี้นะคะ แล้วใครที่ทานวีแกนทานเจบอกเขาได้จริงๆ เมนูวีแกนอันเนี้ย มันแยกนะ มันจะมีเมนูมังสวิรัติอีกหนึ่งนะคะ อันนี้จะแยกออกมาอีกนะคะ ฉะนั้นสอบถามที่ร้านได้เลย ขออีกคำ แล้วเดี๋ยวมาชิมอันนี้กันค่ะ <laughs> เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาชิมเมนูนี้กันบ้างนะคะ อุ้ยตื่นเต้นอ่ะ เดี๋ยวลองชิมแบบปกติก่อนได้ไหมกรอบมาก กรอบมากทุกคน อันนี้คือผักบุ้งนะคะ อืม ได้ยินเสียงปะ กรอบมาก How to ทอดยังไง อืม อืม เมนูนี้ ชื่อเมนูว่า ยำผักบุ้งทอด หมูสับเจนะคะ หมูสับอันนี้เป็น plant-based ทุกคนที่เขาใช้นะคะ หมูสับอันนี้จะเป็น plant-based นะคะ ฉะนั้นไม่ต้องเป็นกังวล หลังจากที่ชิมตัวที่แบบเปล่าๆที่เป็นใบไปก่อนแล้วเพื่ออะไรรู้ไหม จะได้บอกทุกคนได้ว่าที่นี่ไม่ใช้น้ำมันเก่า เพราะว่าอะไรรู้ปะคะ ถ้าใช้น้ำมันเก่าปุ๊บอะ เราได้กลิ่นหืนเลยนะ นี่แบบ ไม่มี everything clear everything good นะคะ ดีมาก อ่าเดี๋ยวเราจะมาลองกับตัวนี้แล้วนะ เขาบอกเป็นยำแต่ว่าเราไม่อยากราดลงไปเรากลัวแบบ กลัวมันหายกรอบอะนึกออกไหมทุกคน อ่าเราก็เอานี้มาใส่ มาดูซิว่ารสชาติจะเป็นยังไง อ้าว อ๋อ หืม ว่าไป ติดฟัน รสชาติคือน้ำยำคือเขาทำออกมาได้ลงตัวมากค่ะ รสชาติน้ำยำปกติเป็นยังไง แบบวีแกนเป็นแบบนั้นเลย คือหลายคนอาจจะแบบว่า เฮ้ยแอลรู้ได้ไง คือเมื่อก่อนแอลกินปกติมาก่อน ตอนนี้แอล change มากินวีแกนนะคะ แอลเลยบอกได้ว่ารสชาติอ่ะ มันไม่แตกต่างจากเมนูอาหารปกติเลย แต่อันนี้คือไม่มีเนื้อสัตว์เลยนะคะ ทุกอย่างทำมาจากพืช ซึ่งหมูอันเนี้ย หมูสับอันเนี้ยทุกคน มันทำมาจาก plant-based นะคะ มันไม่ใช่หมูจริงๆเนาะ มันเป็น plant-based ก็คือทำมาจากพืชนะคะ เดี๋ยวนี้คือมันมีนวัตกรรมอะไรเกี่ยวกับอาหารคือเยอะมาก แล้วใครที่แบบอยากจะลองกินแบบไม่มีเนื้อสัตว์นะคะ เราสามารถกินโปรตีนได้ครบนะ จริงๆ ตอนนี้อาจจะกินรวมทุกอย่าง รวมทุกอย่างในคำเดียวได้ไหมก่อน อ่ะผักคะน้าไปด้วยจ้า แล้วคำมันใหญ่ไงประเด็น โอ้ยมันกรอบนะ จะเข้าปากได้ไหมก่อน อันนี้ผักคะน้าอ่ะ หนึ่งสอง พูดได้คำเดียวต้องมาลองทุกคน ดีมาก Finally ทุกคนค่ะ สุดท้ายสุริก็สั่งจนได้ สุริก็เริ่มอิ่มแล้วแหละ เอาจริงยังเหลืออย่างหนึ่ง <laughs> นั่นคือชา ชานมอะไรอ่ะ ชานมไต้หวันอ่ะ ดูดีเชีย แล้วเขาบอกชงสดทุกแก้วนะจ๊ะ เมื่อกี้ถามเขาเพราะเห็นมันอยู่ในขวดไงนะคะ แต่เขาบรรจุให้ ถ้าเกิดแบบจะใส่ขวดนะคะ เรามาลองกินตัวนี้ดีกว่า อย่างที่แอลบอกไปค่ะว่าอันเนี้ยจริงๆมันเป็น signa signa ของเขาตั้งแต่แบบสมัยรุ่นเดอร์แต่เมื่อก่อนเขาจะไม่ได้ใส่แบบนี้อ่ะใครจำได้ เขาใส่ภาชนะแบบไหนคะ เขาใส่แบบถ้วยแบบนี้นะคะ แต่นี้มันก็จะแบบ มันก็เก๋กุกดีนะ ใดๆเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ คือแอลก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ทำไมมันถึงแบบเป็นเมนูที่ยังคงเป็น signature บางคนก็อาจจะบอกว่า เฮ้ยมันก็แค่เจลลี่สีแดงป่ะ ทุกคน เห็นปากแอลเมื่อกี้ป่ะ คือเวลากินเจลลี่ที่เนี่ย มันจะมีความเปรี้ยวๆแบบที่มันลงตัว คือไม่รู้อะไรอ่ะ แต่แบบ แล้วมันมีความหอมอ่ะ แล้วพอเรากินไปถึงเนื้อเงาะแล้วเคี้ยวเงาะไปด้วย โอ้โห ฟินมาก ทุกคนเดี๋ยวแอลลองให้ดู แอลจะกินพร้อมเงาะด้วยนะ เดี๋ยวคราวนี้จะกินพร้อมเงาะด้วย เงาะมันอยู่ลึกนิดนึงอ่ะ อ่า อ่าฮะ เย็นเลยเงาะ หนึ่งสองสาม อืม หอมอะไรไม่รู้ เอาเป็นว่าใครที่ยังไม่ลองไม่เคยลองชิมนะคะ ลองได้นะ อันนี้อร่อยมากค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมติดตามแอลด้วย อาจจะพาไปกิน พาไปดื่ม พาไปฟินที่ไหนนะคะ มาติดตามกันได้ในช่วงของมากับแอลค่ะ แล้วก็จริงๆตอนนี้มี plan หลาย plan มากเลยนะ เดี๋ยวก็ต้องดูเวลาก่อน เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะทยอยพาไปก็แล้วกันนะคะ ใครที่เคยกินร้านนี้แล้วร้านบ้านหญิง แนะนำมาหน่อยว่าชอบเมนูไหนนะคะ แล้วก็ใครที่อยากจะลองนะคะ กินเมนูวีแกน ถ้าได้ไปลองแล้วนะคะ ลองมาบอกแอลหน่อยว่าคุณชอบหรือเปล่านะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งช่องของน้องแอลไว้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย